แกะถูกด้านไหมเนี่ย ชอบดู โอ้โห สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel I am Cross Stitch นะคะ วันนี้แอลจะมาแกะกล่อง Cross Stitch คริสตัลกันค่ะ แอลก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในกล่องนี้นี่ผังลายจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันนะคะ ทุกทีอะค่ะ เวลาลูกค้าสั่งสินค้ามานะคะ แอลก็ต้องแกะกล่องตรวจเช็คอยู่แล้ว เพราะว่าผังลายเนี่ยจะเป็นแผ่นพลาสติกใสๆหรือว่าจะเป็นตัว กระดาษกาวทึบ ผมก็จะลุ้นทุกครั้งเลยว่าอุปกรณ์จะเป็นยังไงบ้างสวยหรือเปล่า แอบลุ้นค่ะ ชอบดู ทุกคนดูนะคะ ดูสิสีสวยอ่ะ ยังเดากันไม่ถูกใช่ไหมว่าเป็นรูปอะไร สีสันน่าจะเป็นดอกไม้ ไม่ใช่ บอกก่อนว่าไม่ใช่ แอบลุ้นอุ๊ย เป็นพลาสติกใสค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวชุดอุปกรณ์นะคะ จะเป็นถาดแล้วก็ปากกา ผังลายใหญ่มาก ดูลุ้นลุ้นลุ้นว่าเป็นรูปอะไร เป็นรูปม้าค่ะ เป็นรูปม้ามงคล ทุกคนดู โอ้โห โอ้โห นี่ยังกางไม่หมดมือเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ อ๋อ ผังลายภาพนี้เขาจะแถมชุด อักษรจีนมาให้ด้วยนะคะ คำนี้น่าจะเป็นคำว่าฮก นี่ค่ะ เป็นอักษรจีนแถมมาให้ลูกค้าด้วย โอ้ น่ารักมาก สัญลักษณ์ก็ชัดด้วยค่ะ เดี๋ยวแอลต้องเช็คสีคริสตัลก่อน ว่าครบหรือเปล่านะคะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ รูปที่แอล unbox ให้ได้ชมสวยไหมชอบกันหรือเปล่าคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเราจะมา unbox ครอสติชคริสตัลสวยๆ ให้ได้ชมกันอีกเรื่อยๆเลย เดี๋ยวแอลขอตัวไปแพ็คครอสติชให้ลูกค้าก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามชมเรื่อยๆนะคะ แอลจะมา unbox ครอสติชสวยๆให้ได้ชมกันอีก ขอบคุณสำหรับการติดตามชมจบคลิปนี้แล้ว สวัสดีค่ะ